ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม
お楽しみはこれからだ。
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็
ワールド、俺だけの時間だぜ。ぶっ殺してやる。
ไม่ โอเคครับทุกคนก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย อยู่กับผมเองฟรีโต๊ด ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงเปิดคลิปอย่างนี้คือผมโคตรชอบพี่กระชาเลยทุกคนผมอยากให้พี่กระชามาดูคลิปผมมาๆนะครับโอเคเรามาเป็นตัวเองดีกว่านะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมิวอยู่กับคุณแรมแล้วก็อยู่กับหวานกันนะครับที่ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังอิดกันอยู่
เออ
กำลังกิน
กินน้ำมะนาว
น้ำมะนาวกินเบอร์เกอร์
กำลังกินชาไข่มุก
ใช่แล้วทุกคนก็วันนี้เราอยู่ใน
กิน
map ของ Trespass ใช่ไหมคุณแรม
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็น map ผีนะหวานใช่ไหมพี่หมิว
แต่ว่าดูอันนี้ไม่น่ากลัวเลยนะแบบทาง
ใช่
ใช่
เข้าเงี้ย
เราต้องกินก่อนเพื่อความสุขก่อนที่เราจะไปเจอ
ล็อบบี้มันดูน่ารักมาก
เออ
ความน่ากลัว
กินก่อนโอเคได้เลยนั่นผมซื้อ
เออว่ะ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของ
ใช่
โอ้ไม่
เราก็ได้
อุ้ยมันมืดแล้ว
นะมืดแล้ว
อุ้ย
โอ้ยไม่นะไฟดับ
เรียบร้อย
โอ้ไม่นะ
อุ้ยซาวน่ากลัวมาก
แป๊บนึงขอเปิดเสียงเกม
โอ้โห
โอ้ทุกคน
โอ้
เสียงทุกคน
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอเดี๋ยวไม่ใช่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
แล้วข้างหน้า
อุ๊ยอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอา
โอ้
อุ้ยทำไมเสียงน่ากลัวจังอ่ะอุ้ยเนี่ยมันบอกใหม่เอียว
โหคือผมขอบอกนะว่าเขาทำล็อบบี้มาโคตรสุดยอดเลยทุกคน
ใช่เสียงดังมากอันนี้คือขีดเดียวเองนะทุกคน
โอ้
อุ้ยทุกคนเสียงแบบ
โห ไปนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมไปโหนี่ครับนี่แค่แบบนี่ยังไม่เริ่มมันทุกคนแค่ในล็อบบี้อ่ะคือ
ไฟดับชั่วขณะ ไปผมว่าเราเริ่มกันดีกว่าเลย
อ๋อต้อง
อันนี้แค่
ยังเจ๋งอ่ะ
เออ
ต้อนรับอันนี้แค่ต้อนรับอันนี้แค่ต้อนรับ
ใช่แค่ต้อนรับเว้ยนี่ผมกินน้ำมะนาวก่อนละกัน
แต่เราต้องไปหารถที่มันนั่งได้หลายๆคน
นี่จะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเรา
หารถหารถ
เราต้องไปรถที่มันมี 4คนใช่ปะ
กินให้อิ่ม
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้ใช่ป่า
คันนี้
นี่ไงนี่ไงนี่
วะใช่ไหม
คันนี้
ไงมันก็
อะนะ
คันนี้คันนี้
สี่กับทุกอันเปล่าวะ
ไป
นี่เลยนั่งเลย
เอาใครมาเข้าไปอีกคนหนึ่งอ่ะ
เอาออกมาก่อนออกมาก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกก่อนออกก่อน
ออกก่อนไม่มีใครอยากไปกับเธอหรอกนะเธอมัน
ย่า
คันนี้มา
ไม่ใช่แก๊งเราหวานมาเร็ว
ไม่เราแค่มา
หวานขึ้นไปก่อนเลยหวานกับพี่หมูขึ้นไปก่อนเลย
เอ๊ะนี่มันห้าคนนี่หว่าไม่ทันละ
คันนี้เหรอ
อันนี้มันห้าคนนะมันห้าคนหวาน
อ๋อ 5คน
เออเราต้องเข้าคันนี้
มันต้องมาเดินตามพวกเราด้วยอ่ะมันเป็นพวกนิสัยไม่ดี
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าเร็ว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 
นี่เข้าเร็ว
เข้ามาแล้ว
ต้องนั่งปะนั่งนั่งนั่ง
อ๋อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนั่ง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 
นั่งแล้ว
โอเค
ลาก่อนคุณผู้หญิง
ลาก่อนคุณผู้หญิง
นี่มัน
อีอลิ
ลา
สี่
ฮ่า
ซาเบธ
ก่อน
ฮ่าบ๊ายบาย
เฮ้ยอยากเป็นคนขับรถอะอยากเป็นคนขับ
ลาก่อนลูกคนสวย
ทุกคน
รถเป็นคนขับรถละกัน
คือผมโคตรชอบพี่กชาทุกคนคือผมอยากให้พี่กชามาดู
มันจะออกแล้วพี่หมิวมันจะออกแล้ว
รีบนั่งรีบนั่งเร็วรีบนั่งรีบนั่ง
คลิปของผมมากนะ โอ้ไปแล้ว Virtuos
เฮ้ย
เสียง
Production เรากำลังเดินทางนะครับ
มาแล้ว
Act 1
มีความกระตุกอยู่ไม่น้อย
มีไฟฉายอยู่เหรอ
ผมมีหัวใจห้าใจ
Objective 5 หัวใจเฮ้ย
อุ้ยผมตื่น
ไม่มีเสียง
อุ้ยเป็นมุมมองนี่เหรอ
ที่ไหนเนี่ย
โหทุกคนน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
โอ้มันมีเสียง
เป็นอะไรวะนะ
อุ้ย
ไม่เสียงหายใจปะอุ้ย
เออใช่
มืดมากเลยอ่ะ
โคตรเท่เลยอ่ะ
อุ้ย โอ้โหอุ้ยทุกคนเหมือนเกมเกมหนึ่ง
โอ้
เลย
You invite your friend to go out to summer
คุณชวน เพื่อนของคุณไปข้างนอก
เฮ้ยชอบมุมกล้องนี้ว่ะ
เพื่ออะไร
ถ้าไฟฉายมันไม่ติ๊กอีกรอบนะ
เบรกช่วง เบรกช่วงหน้าร้อนเหรอวะคุณมีแผนว่าจะตั้งแคมป์ในป่าแล้วก็หลับในคืนนี้อืม
วันหยุดนานแล้ว
ไฟดิสโก้
เหมือน ตอนเปิดเหมือนเกมเกมหนึ่งเลย
ว้าว Sundaysly
แต่อยู่ๆคุณกับเพื่อนของคุณก็เกิดอะไรอะตื่นขึ้นมาในแบบ frenzy เหรอปืนเปล่าวะไม่ใช่อะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายเอา scope เลยนะ
<laughs>
ใช่
เออเออปู่ของคุณคนที่กำลังนอนอยู่ในเต็นท์น่าจะเต็นท์นี้กำลังที่
หายไป
ไหน
เขา
หายตัวไป
หายไป
ว่าปู่
หายไปหรือเปล่าเออ
เต็นท์นี้แน่เลย
อ๋อก็คือเขามาตั้งแคมป์กับเพื่อนนะครับผมในช่วง summer นะ แล้วเขาก็นั่นแหละแล้วก็ปู่ก็
ใช่แล้วก็มากับคุณปู่ด้วย
อยู่ๆก็ตื่นมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลย
หายไป ใช่
ใช่
ว้าว
โอเค นี่คือเราเพิ่งตื่นใช่ไหมนะ
อืม
กดคลิกขวาเพื่อ
ใช่เรา
ใช่
ซูมนะ
เพิ่งตื่นเราสะลึมสะลืออยู่
ซูมไม่ได้มันซูมหน้าผีเลยหวาน นี่ไง ไปเราไปกันดีกว่า
อุ้ย <chuckles> ตกใจที่กว่าอาการที่ไหล
นี่คือเราต้องไปไหนเอ่ย ต้องไปหาปู่ปะ
ไม่รู้อะ
ใช่
ปูขาอุ้ยอุ้ยอะไรอะ
โอ้ย
โอ้ cutscene
ส่วน
อ๋อนึกว่าเราโดนดึงขาเข้าไป
อ๋อฝนกำลังจะตก
เหมือนกับมันฝนกำลังจะตกแล้วอะ
We better find somewhere to stay ต้องหาที่อยู่
Find shelter หาที่หลบเหรอ
Find some shelter เหรอ
มืดว่ะโอ้มืดมากเลย
ใช่มืดมากเลยอะเห็นแต่ต้นไม้
มืดมากใช่ใช่ใช่
เราต้องใช้ไฟฉาย
แล้วมันแมปมันดูใหญ่จะหาได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
ใต้ต้นไม้ไหม
โอ้โหการ พามาเล่นอะไรเนี่ย
ผมว่าทางตรง
อันนี้ไงตาม
เอ้ยตรงนั้น
คือทางที่
ทางแล้วอ่ะนี่
นั่นไง
ดีที่สุด
มีทางอะตรงนี้มัน
นั่นไง cabin เนี่ย เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นะวะ
เออว่ะ
นั่นน่ะ
อ๋อไฟกับพริบว่าไฟฉายถ่านจะ
ข้างหน้าก็ฟ้า
cabin
หมดหรือมั้ง
well cabin คืออะไรอ่ะ well
กระท่อมปะ
Cabin เป็นเหมือนกับมันต้องไป Cabin เดี๋ยวต้องไป
คาบิน
Cabin Cabin เป็น
อยู่
โอเค cabin
ไอ้นี่เป็นเหมือนกับคล้ายๆคล้ายๆ Hut อะ Hut คืออะไรวะ
ฮันส์
ไอ้กระท่อมเหรอวะใช่ว่ากระท่อม
อารมณ์แบบ ที่พักอาศัยกระท่อมไหมอารมณ์นั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ
มันมีสองทางอ่ะ
เออว่ะแล้ว
นั่นดิไม่อยากแยก
เราลงทาง
ข้างหน้าผมเหมือนเห็นอะ
อะเราไปด้วยกันดีกว่า
ข้างหน้าผมเห็นเลยไม่รู้เรืองแสงเนี่ยเห็นไหม
น่าจะเป็นกระท่อมนะคุณแรมมันมีแสง
เห็นได้ไงวะไม่เห็นอะไรเลยอะ มืด
ภาพมันเบลอ
อยู่อ่ะ
ตื้อๆเห็นแต่กล้วยเห็นแต่กล้วยของคุณแรมเนี่ย
มากเลยวะ
โอ้ มันจะมีใครตามหลังมาหรือเปล่า
โอ้โห
นั่นดิโคตรเสียวหลังแสง
เฮ้ย ตกใจเสื้อฟรีโต๊ดไอ้
โอ้นี่ไงกระท่อม
เออไอ้ที่เกาะที่ไหล่กันอะ
<laughs>
ผมคิดว่าตัวผมน่าจะหาง่ายนะไม่เป็นไรหรอก
<chuckles> เออใช่เหลืองอ่อยเลยอะ
ว้าว
ว่าชอบตอนที่มันซูมได้เนี่ยแหละ
โอ้ยนี่มันคฤหาสน์ปะ
อันหนึ่งซูมดูก่อน่ชั้นบนมีใครแอบมองเปล่า
ใช เออว่ะ
เฮ้ย
โอ้บ้านหลังใหญ่เป็นบ้านที่น่ากลัวมากครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าบ้านหลัง
กลัวว่าคุณแรมพูดนี่แหละ
นี่
ใหญ่ชอบมีผีนะครับทุกคน
โอ้โหประตูต้อง
นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ Cabin แล้ว
We need a key.
เราต้องการกุญแจเหรอวะ
Find the
ไฟ
ใช้กุญแจหากุญแจกุญแจอยู่ไหน
key of the
โอ้โหซาวโคตรแย่เลยอะ
โอ้ยฝนตกแล้ว
กุญแจเหรอกุญแจมันจะอยู่นอกบ้านได้ไงอะ
การเอ้ยพามาเล่นอะไรเนาะ
Maybe show
เขาอาจจะซ่อนไว้กล้องกระถางใต้
check the well
Go back to
ต้องให้
กระถาง
well เราต้องไปที่บ่อน้ำเหรอ
ไปเช็คให้ไปเช็คอีกทางหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ อีกทางนึงที่เราเดินมา
โอ้ เราต้องเดินกลับ
โอ้โหแล้วเรา
ปีโตถ้าสมมติแกหายไปก็คือแกเหลือแค่ตัวตอนเนี้ยดำ
ไป
ใช่เหรอ
แม่งเหลือแต่หัวเนี่ย
ตัวดำด้วนเลย
เออเหลือแต่หัว
<laughs>
ขาวจั๊วะแค่หัว
ก็คือแมปมันน่ามันพยายามให้เรากลับไปเว้ยทุกคน
เราต้องกลับไปที่บ่อน้ำเหรอวะ
แล้วก็แบบไปเจอผีนะครับ ผมคาดเดาไว้
ใช่
ผมว่าเราเดินตามทางดีกว่านะน่าจะไม่หลง
มันอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะ
ใช่ใช่ อาจจะเป็นอะไรพี่
เราจะเป็นสัตว์ประหลาด
เอ้ยอะไรอ่ะ ต้นไม้
อะไร
ตรงใจตรงใจ
อะไร
อะไรหวานแกเป็นไร
ตกใจ
<chuckles>
กูกลัว
เออ
ในฐานะที่พี่เป็นพี่นะพี่จะนำเอง
ไง
ได้เลยพี่
เอาแล้วพี่หมิวเป็นเจ้า
เออ
เอ้ยอะไรอ่ะ
แห่งเกม
โอ้ยเชือกตกใจหมดว่า
โอ้การเอ้ยจะ
รีบถอยหลังเลยอ่ะ
เออถอยเหมือนกัน
ผมนึกว่าผีบนเสื้อผมยิ้ม
เชือกจริงด้วยวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โอ้อ้าวเฮ้ยใครตายวะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยบอกเลยมันเป็นเชือกเว้ย ไม่เห็นคนเมื่อกี้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยโคตรน่ากลัวมีกุญแจในตัวเขาเปล่าวะ
มีกุญแจเปล่า
ไม่มีเหรอ
นายซ่อนกุญแจไว้อะเปล่า
ไม่มีหน้าด้วยซ้ำ
อุ้ยเขายังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า
สงสัยจะตายหลับ
เขายังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ไถ่ชุด
แล้วนี่ละ
สูทด้วย
ให้จะเต้นไปด้วย
ชุดสูท โอ้มืด
เออ
ข้างหน้า
มาก
ก็
โห
ก็เสียวข้างบนก็เสียว
กลัวว่ะ เราต้องตายแน่ๆเราแบบมีห้าใจนะ
แบบนี้อาจจะเป็น map ผีที่แบบดีสุดที่เราเคยเล่นมาเลยก็ได้นะ
นี่ไงเรากลับมาถึงป้ายแล้วเว้ย
เออ เลยเราพามาเล่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เวลตรงไปด้านหน้าเลยว่ะ
เวล โอเค
เราจะโดน jump scare ป่าวะ
เอ้ยใกล้ๆนี่เองใกล้ๆนี่อุ้ย
โอ้ย
น่าเสียง
โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยตาแดงก่ำเลย
ตาแดงก่ำเลยอ่ะผีอะไรหวานผีเป็นอะไรนะ
ใช่
เอ้ยมีเลือดด้วยแถวนี้
ตา อะไรนะเขาเรียกอ่ะ
ผีเป็นตากุ้งยิง
ใช่ตากุ้งยิงโอ้ย
ใช่
โหรุดรอยเลือด
นี่ไงกุญแจ
ไม่หรอ
กุญแจเจอแล้ว
เก็บไม่ได้เก็บได้แล้ว
อไฮโออ๋อหวานเป็นคนเก็บกุญแจนะครับ
ไม่เอาไม่อยากเก็บ
ไม่เอาไม่ต้องกลัวจ้าที่รักไปเร็ว
เดี๋ยวมันจะแบบถ้าเขา
แปลว่า
โอ้
ตายอ่ะ
มันวิ่ง
เก็บ
มันเอาให้ไม่
ทะลุ
ของได้อย่างละหนึ่งคนเหรอ
ได้อ่ะ
มันปีนไม่ได้มัน
ให้
ไป
ต้องวิ่งทะลุไปเดี๋ยววะไม่เข้าใจเลย
ไม่ได้วะ อุ้ยเอาอยู่ไหนกัน
มาเร็วมาเร็ว
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อุ้ยไฟฉายมันจะ แบตหมดเหรอ
อ๋อถ้ามันกระพริบให้ติดอีกรอบหนึ่งเราแบบว่าไฟฉาย
มันไม่น่ามีทางหรอก
อ๋ออ๋อ
เราพังอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้ย
ว้าย
โอ้ย
โอ้ my god
โอ้ยเหี้ย
โ
แม่งมาโอ้
jump
อ้ย
โหมาหาใจโอ้โห
scare โอ้ย กู
แล้วกินปากไม่ใช่
ระยะประชิด
โอ้
หอมๆนั่นอ่ะ
ระยะประชิดอี
โอ้สะดุ้งว่ะ
เมื่อกี้มันเห็นตัวเลยเหรอ
เอ้ย บอกคนดูด้วยฟรีโต้นี่คือครั้งแรกที่เห็นผมสะดุ้งเว้ยเอ้ยอ้าว
ใช่กูกันคือคุณแรมเขา
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเขายังดิ้นอยู่
ไม่ค่อยโอ้ย เฮ้ย
อุ้ยเขาโดนลาก
เอ้า
โอ้
ขาไปเหรอ
มันมีเสียงอะไรไม่รู้มาจากด้านขวาเหมือนมันมีตัวอะไรมัน
ไปดิรอเลยไม่อยู่แล้ว
แล้วเขาแบบ
แดกเขาก็ไปอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงเรารีบไปเลยว่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่
เมื่อกี้เห็นตัวไหมอะตอนสะดุ้งเมื่อกี้
โอ้
เห็นดิ
เห็นนิดนึงอ่ะ
มันวิ่งผ่านไปโคตรเร็วเลย
มัน เหมือนอะไรไม่รู้อ่ะมันเห็นไม่ค่อยชัดเว้ย
มีสัตว์ประหลาดหรือเปล่าตาแดง
ใช่
คือผมขอบอกว่า map
โอ้ยแล้วเสียงอะไรข้างๆหูเนี่ย
ผมไม่เคยเล่น map Roblox ที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนทุกคนที่มันแบบแอนิเมชันมันจ้าบขนาดเนี้ย
เอ้ยแมปนี้
มันสวยมากเลยทุกคนแต่ว่ามันน่ากลัวมาก
ได้ แมปนี้เจ๋งจัด
ก็ทำออกมาดีนะ
แมปนี้เรื่องกราฟิกนี่น่าจะดีกว่า
TRESPASS
The Mimic
แหลกแน่นอนแหลก
คิดว่านะ
อืมใช่
มันสวยมากเลยมันแหลกอ่ะ
แน่นอน
โอ้แล้วไข่
นะ
โอเค
อ๋อโอเค
ไอ้
เฮ้ย ไอ
กลัวอะไรวะ
เล่นอย่างนี้เลย
โอ้ my god แดงแจ๋เนี่ย
ไฟ help ห
ปิดประตูก่อนไหม
าช่วยเหลือคืออะไรหาช่วยเหลือหาคนช่วยเหลือหาความช่วย
ปิดได้ไหมอะ
ไปเฮล
เหลือ
หาคนที่ขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ให้เราสำรวจไปเรื่อยๆแหละคิดว่า
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
ดูล้างมากเลยอ่ะ
เอ้ยมันใหญ่มากเลยแถวนี้
น่ากลัวว่ะ
มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่มีหรอกพี่
อุ้ย
What the fuck
มิว
เออเสียงพี่หมิวเหรอ
ที่เราเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมี
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
โน้ตด้วย
โน้ตเหรอ
What happened this guy เกิดอะไรขึ้นกับเขา
มันเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้
ใช่
ผมขอซูมอ่านแป๊บนึงนะ
คุณเริ่มอ่านเลยคุณเริ่ม
What terrible luck ในที่สุดฉันก็เจอคีย์เพื่อที่จะหนีจากที่นี่โอลิ
สำหรับการหนี เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยังอ่านไม่เสร็จเลย
What that
อะไรเราโดนห้อยขาว
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเขาเจอกุญแจอ่ะแล้วเขาก็เหมือนกับจะออกได้แล้วเขาก็เจอ
ใช่
monster อะไรประมาณนี้อ่ะ
ยังอ่านไม่เสร็จเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมก็อ่านแป๊บนึงนะ
คุณเริ่มขออ่านต่อเผื่อมันมีปริศนาอะไร
อ่านเลยอ่านเลยคุณแรมอ่านเลย
Only to be chased by that monster แค่โดนไอ้สัตว์ประหลาดนั้นไล่เท่านั้นที่กว่านั้นคือฉันทำคีย์หล่นระหว่างที่
ประมาณเนี้ย เฮ้ย ขึ้นอะไรวะ
อ๋อ
กำลังหนีเหรอยังไงวะ
คือเขาตาย
ฉันน่า
มา
แล้วเขาก็
จะกำลัง
ทำกุญแจหล่นอ่ะ
จะนี่
อะไรอะ
แล้วมันจะบอกที่ที่กุญแจหล่นอยู่นะรู้สึกอ่ะในกระดาษอ่ะ
ลองอ่านดู
ก็คือก่อนก็คือมันเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็โดนประตูทับตายเลย
ประตูทับเหรอ
มันเขียนว่าอะไรอะ
I don't have my time right
โอ้โฮเสียง
Between the floorboard คืออะไรอ่ะ
Meditation
Between the floorboard อ่ะ floorboard
Floorboard มันเป็นพื้นเหรอ
นั่นแหละมันบอกว่าตรงข้ามกับพื้น
บอร์ดพื้นเหรอวะ
fail อ่ะ it probably fail
งั้นก็ต้อง
เนี่ยมันให้เราหากุญแจเนี่ยพออ่านประโยคจบ
อ้าวทำไมต้องมีไฟกระพริบด้วยอะ
เดี๋ยวทีนะนายสนใจกินเปล่า
ไฟกระพริบเหรอ
โหมดไล่ผีเปล่าไฟกระพริบโหมดไล่ผีเปล่า
เออโหมดไล่ผีไง
นั่นสิแบบส่องใส่หน้ามันอะไรงี้
ตึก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 หรือว่าโหมดเหมือนโหมดเรียกผีมากกว่านะ
อุ๊ยชั้น2
โอ้โหทางใต้ดินโอ้โห
ใต้ดินโอ้โฮ
ผมคิดว่าเรา
อุ๊ย
ประแจ
เอาประแจทุบหัวก็ได้นะ
อ๋อไม่ใช่กุญแจนี่หว่า
นึกว่าคีย์
เออกำลังจะเก็บเลย
เอาประแจทุบหัวก็ได้นะ
นั่นสินะ
โอ้มีชั้นบนด้วยโอ้
เอาไฟฉายโยนประแจเสีย
อุ๊ยน่ากลัว
floorboard floorboard
โอ้เราน่าจะหยิบค้อนติดไปสักอันนะฟาดหัวผีอ่ะ
นั่นดิเอาค้อนไปเนี่ยไม่ได้ว่ะ
ใช่ มันเหมือนไม่ใช่ผีเลยเหมือนสัตว์ประหลาดเลย
ใช่เหมือนสัตว์ประหลาด
เราควรไปไหนต่อ
เฮ้ยจุดแอบเราได้จุดแอบแล้วทุกคน
เรือน
เราควรไปไหนต่อดี ทางขวาไป
เออตรงนี้มีทางลงแล้วโอ้ชั้นใต้ดินเออ
เออว่ะจุดแอบ เออ
โอ้ผมว่าเราควรไปทางขวานะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ทางขวาแบบทางนู้นที่เรายังไม่ไปอ่ะ
ไปกันเร็ว
ทางขวาเราเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เออไปทาง
ไม่ใช่ขวามีขวาอีก
ที่เรายังไม่ได้ไปดิ
เสียงได้ยินเสียงอะไรแบบ
อ่ะเอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ นี่ไงกุญแจ
ไม่อยากสนเสียงอะไรทั้งนั้นอะโคตรน่ากลัวเลย
นี่ปะ
ว้าว
เก็บเลย
ใช่ไหมพี่หมิว เฮ้ย
เก็บแล้ว
โอ
I can't fit my hand อ๋อเอามือใส่ลงไปไม่ได้ต้องหาไอ้
้ ไฟอะคา
อ๋อ
ประแจเฮ้ยไม่ใช่หา
บา
ไม่ต้องหาอะไรมาเกาะ
crowbar ไอ้ชะแลงชะแลง
ว่าแต่ชอบฉากนั้นหยิบมากเลยนะมันแบบว่ามุมกล้องดีมากเลย
เมื่อกี้มีปะ crowbar
ชะแลงต้องอยู่แถวนี้ดิ
ใช่
เออ นี่มัน อะไรวะเออเขาเรียกว่าส่วนของคนทำอุปกรณ์นะครับทุกคน
มีแต่ค้อนอะ
แกเมื่อกี้เห็นเงาอะไรแถวเนี้ย
เชือก เอาเชือกไม่ได้เหรอ
มัน crowbar ว่ะต้องหา crowbar หรือว่าชะแลงนั่นเองนะครับทุกคน
ชะแลง
แล้วชะแลงอยู่ไหนวะน่ะหรือว่าเราต้องไปห้องอื่นชั้นบนชั้นเนี้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบดังคลืดป่ะแบบว่าเหมือนเสียงตัวอะไรกลน่ะ
ใช่ใช่ผมได้ยินเสียงอะไรอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ได้ยิน
ที่เสียงฝนเหรอ
ทางนี้ไม่มีว่ะ
หรือว่าเราต้องไปข้างล่างวะในตู้นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ เราลองไปทางขวาก่อน
โอ้
อุ๊ยอย่าทีเอ๊ยอือฮือไฟกระพริบ
ไอ้กุญแจ
แง่
เออ
เมื่อกี้มันฟ้าแบบฟ้าแมปๆอะ
<laughs> โอ้ยมันห้องกินข้าวนี่ว่ะ
เสียงอะไรวะ
กูต้องกลัวแบบสัตว์ประหลาดหรือว่ากลัวไอ้ที่ไหล่การดีอะ
ต้องกินข้าวเลย
ไหนมึงนี่ก็หนังหมาจริง
โอ้มันทำมาสวยมากเลยอะผมพูดตรงๆมันทำมาโคตรสวยเลยเว้ย
ใช่ใช่
โคตรดีอะแต่ว่าก็น่า
เอ
มันบรรยากาศ
กลัวมาก
อ
มันน่ากลัวจัดเลย
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
ใช
ไป่ดูรูปบนกำแพงดิโคตรหลอนเลย
เปิ ดตู้ได้ไหม
ใช
เปิดไม่ได้อีก
่
ๆมึงไฟฉายโคตรหนังหมาเลยสว่างแค่นี้สว่างเลยดีกว่า
ไม่ได้
เหมือนไฟฉายในช็อปมันไฟฉาย 20 บาทอะ
นั่นสิเปิดเหมือนไม่เปิดอะไฟฉายอะ
แล้ว โอ้โห หาไม่เจอว่ะ
เหมือนไฟฉายแบบอันละบาท10บาท
หรือว่าต้องไปทางเดิมเฮ้ย
ชั้นบน
เสียงอะไร อ๋อ
เสียงจั๊กจั่น
จิ้งหรีด
เสียงจิ้งหรีด
เออจิ้งหรีดอะไรสักอย่างอะ
เราจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เผื่อเราจะเจอ
ทำไมเขากระโดดไม่ได้อะหรือว่ากะไม่ได้อยู่แล้ว
มันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดไม่ได้
พี่หมิวพี่หมิวกลับมานี่เร็ว
รอด้วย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 
มาเร็วมาเร็วอ้าวการอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอ้แล้วดำ
โอเค
crowbar
ปี๋เลย
หายากจัง
มันน่าจะอยู่ห้องเดิม
หรือว่า
เลย
แหละไม่เราก็ต้องลงไปข้างล่างแล้วแหละ
มันอยู่ในหลืบหรือเปล่า นั่นสิไม่อยากลงเลยว่ะ
เออว่ะลอง
I can't fit my hand
มันจะขึ้นแบบเหมือนเราให้เห็นอยู่ มันจะใบ้เรานิดนึงนะแบบเออว่ามันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันจะเพิ่ง
เป็นวงกลมวงกลมอะ
เออเป็นจุดๆอ่ะ เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆไปไม่งั้นเราก็ต้องลงชั้นล่างอ่ะ
ไหน
ไม่อยากลงเลยว่ะ
เออผมว่าเราต้องลงแล้วแหละ
ผมว่าต้องมีคนที่มันนำแล้วแหละ ไปคุณแรม
แรม
<chuckles> สู้ๆครับ
ผีจีนยังน่ากลัวกว่านี้แรมท่องไว้
โอ้ห้องนี้แหละ ดูน่าจะมี
<chuckles>
มันโคตรลึกเลยเว้ยผมไม่รู้ว่าแต่ละมุมมันจะมีใครอยู่
crowbar นะ
โอ
นั้นหรือเปล่าเฮ้ยกระป๋องขวดอะไรมาหมด้เลยวะเฮ้ยบ้านนี้เขาจะกินถั่วกันเหรอวะ
โอ้โอ้ อันนี้คืออะไรวะ
อ๋อ ไม่คือพวกฝรั่งเขาจะมีการตุนอาหารแล้วก็เออในหนังมันชอบมี
ถั่ว
เออใช่ๆ
ถั่วเว้ย
แล้วแกมันปีนพวกนี้ได้นี่หว่าปีนขึ้นไปดูข้างบนเหรอ
หรือว่าเราต้องปีนหนีผีเหรอ
ผมว่าไม่น่าจะต้องจำเป็นปีนขึ้นไปหรอก
นี่ไง
อ๋อนี่ปีนจริงด้วยอ๋อหรือว่ามันจะอยู่ข้างบนไอ้คาวบาอะไรเนี่ย
ปีน
เอ้ยประตูนี่มีออร่าว่ะประตูนี่มีออร่า
ประตูไหนวะประตูนี้มันมีออร่าวะ
อ่าฮะแป๊บนึงนะ
แสดงว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับประตูวันนี้แน่ๆ
เกลียดตอนซูมอะมันซูมน่ากลัวอะมันแบบซูมขึ้นเข้าไปเลย
ประตู บลาบลามันเป็นสิ่งที่มันไม่สมควรจะหายากเลยวะ
โอ้กระตุกมากเลย
สำหรับ map ผีนะมันเรื่อง basic ของ map อย่างนี้มากบางทีก็ปีนได้ทีก็ปีนไม่ได้วะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ปีนได้แค่บางอันด้วย
ไม่เขียว
นี่แค่ชะแลงนะเฮ้ย
กูเดียวอะ
นี่ถ้าหาอย่างอื่นที่มันเล็กกว่าชะแลงจะหายังไงวะ
นั่นสิไม่กุญแจเรายังหา
เราก็ยัง
เฮ้ย
ได้เลย
หากุญแจเจอนะ
มันมีชั้นบนด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยมันมีชั้นบนด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
มีชั้นบนทั้งสองทางเลย
เนี่ยวะ แล้วชั้นล่างไม่มีอะไร
นี่ตรงนี้
ไม่มีมีดด้วยแฮะน่าจะเก็บไว้
เก็บไม่ได้วะ
โอ้ย
<chuckles> การไปเลย
เฮ้ยพี่หมิวมาเร็วขึ้นมาข้างบน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เป็นหนึ่งพี่กำลังส่องชั้นนี้ให้อยู่ไปไปไป
การฉายเดี่ยวละ
ตรงนี้มีกระจกแตกว่ะมีไม้ตรงนี้ไม่มี
มี
มีรูตรง
อะไร
ไม้
ตามตกสืบเอ้ยสืบหลืบ ตรงซอกตรงหลืบ
นี่แค่ชะแลงนะทำไมมันหายากจังเลุยอะ
นี่อะไรอ่ะ จ ดนี้อ๋อมันเป็นอะไรเขาเรียกขาวๆ
เอ๊ะแสดงว่าต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยดูห้องกันดิ เฮ้ย
อะไรอะ
เอ้า
อะไรอะ
ไปแล้ว
เหมือนกันปะ
เอ้ามีอะไรวะเมื่อ
ไม่
แดงๆอ่ะ
กี้
เห็นอะ
ผมเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
อุ้ย
้ยเย่
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยผีหวง
อ้าวตาย
ดีนะพี่หมิวอ้าว
เอาตายเหรอ
ใครตาย เอาคุณลั่นตายเหรอ
ตายแล้วผมมาเกิดที่ห้องอันนี้
แล้วเกิดที่ไหน
ห้องไหนห้องไหนอ๋อ
ห้องเก็บ
ห้องด้านล่าง
มันมีอยู่ 5 หัวใจอ่ะ
จดหมายหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยนู่น
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
ผมเหลือ 4 หัวใจแล้ว
เชี่ยมาทุกที่
โอ้ไม่นะชิบหายแล้วเราต้องรีบว่ะมันเล่นยากว่ะไม่ธรรมดา
ยากไม่พอมันน่ากลัวด้วย
โอ้ไม่ธรรมดา
ชั้นบนแหละมันน่าจะอยู่ชั้นบนแหละ
แล้วเปิดเพลงแบบแบ็คพิงเล่นได้ไหมเปิดไปด้วยเล่นไปด้วยเออเออ
หรือไฟฉายกระพริบไว้ไล่มันวะ
เราลองไหม
เสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะนะเสียงไฟฉาย
ไขมันทำ ไม่ใช่ไขดิใครมาทำ
ไข่
มันแหละมั้งห้องนี้ไม่มี
โอ้ยจิ้งหรีดร้องดังจังวะเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ วะ อยู่บนเตียงก็ไม่
จิ้งหรีดใจเย็นบนเตียงไม่น่ามีชะเลงนะผมว่า อุ้ย
โอ้ยโอ้
ว้าย
อุ้ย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 
ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ว้
อุ้ยอุ้ย
วิ่ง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 
าว
วิ่ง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 
เปิดไฟฉายดิเปิดไฟฉายดิไฟฉายแบบไล่ผี
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
มา
อุ้ย
มันต้องไล่มันยังไงวะนี่
มัน warp ได้ด้วยมัน warp ได้ด้วย
ไม่รู้ ลองเปิดนี่ดู อุ้ยแดงแจ๋เลยอะ
เนี่ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะโหมดนี้เอาไว้ไล่ผีจริงด้วย
หรือมันเป็นแค่นั้นหรือเปล่าแค่แบบให้เราเห็นอะ
ไฟแดงๆคือตรงที่มันอยู่เปล่าวะ
โอ้
อุ้ยซาวน่ากลัวมาก
แบบนี้
ซาวแม่งเหมือนแบบมีคนแบบทำอะไรอยู่ชั้นบนหัวเราอะ
มันได้ยินตลอดเวลาเลยนั่นแหละคือสิ่งที่หลอนที่สุด
ใช่แล้วฝนก็ตกด้วยเย็ดเข้
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นป่ะข้างหน้าข้าง
ตัว
อืม
หน้ามาดิไล่อะ
เนี่ย <clears throat>
ผมไม่กลัวคุณหรอกนะ เราอาจจะต้องกลัวเขาก็ได้นะ
ว้าย กลัวแล้วกลัวละ
โอ้วิ่ง
วิ่งวิ่งเลย
ว้า
เฮ้ยอยู่ใกล้มันมากนะเดี๋ยวตายนะระวังนะ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ว้า
<chuckles>
น่ากลัวจังเลย
มันฆ่าใครอ่ะ
กูโดน
เอาฆ่าพี่หมิวแตก
มันไม่ใช่ไล่ผีแล้วอะเนี่ย
เอ้ยมันยังอยู่
มันต้องทำยังไงกันแน่วะเนี่ย
เวอร์
อุ้ยอ๋อนั่นการเนี่ยตกใจ
เออ
คุณนั้นมาด้านหลังมาด้านหลัง
มันไม่ใช่ไล่ผีแล้วเนี่ย
ด้านหลังเหรอ
ระวังหลังกล่องหลังกล่องเมื่อกี้มันหายไปแล้ว
หาย
ผมหลบหลังกล่องได้ปะวะ
โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้
ชิบหาย
ไปไกลๆ
เอ้ยผมหลบ
ไปไกลๆ
อุ้ยมันอยู่แต่ที่เดิมอ่ะมันไม่ให้เราเข้าห้องนั้นอ่ะ
ไปไกลๆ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 
มันไล่การอยู่
เอ้ยมันติดอยู่ด้านหน้านี่เลยอ่ะอ๋อ
หายแล้วหายแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่
ไม่มันยังอยู่โอ้โห
โอ้ คุณเล็ม
เฮ้ย
มันต้องแอบปะ
เสียงมันอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
ตรงนี้มันแอบตรงไหนแล้ววะมันเห็นรูจงโปงจริงเปง
มันต้องแอบปะวะ มันต้องไม่เข้าไปในห้องอย่างเงี้ย
กูโดนอีกแล้ว
โหมันไม่ยอมให้เราเข้าห้องเลยอ่ะ
เอาไม่มิว
โผล่มาทุกที่ที่กูอยู่อ่ะ
มันว้าบอ่ะ
เออ
น่ากลัวไม่อยาก
อุ้ย
ว้าว
เล่นแล้วอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่หลังตู้อ่ะตรงที่มันชอบโผล่มาตรงทางเดิน
แล้วชะแลงมันอยู่ไหนวะ
นั่นดี เราเติมแฉลงได้ไหม
ไปเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วขึ้น
ผีด้านหน้าเราผีด้านหน้าเรา โอ้ยอ้าว
อุ้ย อุ้ย โคตรน่ากลัวเลย
มีใครตายบ้างอ่ะ
พี่ตายเหรอ
พี่หมิวเอ้ยมันโอ้โหอยู่ข้างล่างว่ะเอ้ยมันดักเลยอ่ะเฮ้ย
ใครตาย
อุ้ยอุ้ย
โอ
อันหนึ่ง
้ยกลัว
ตายกันได้คนละห้าครั้งเหรอวะ
หาแล้วคุณแล้วหาแล้ว
แป๊บ
ตรงนี้มีแฉ
อ้าว
นึงดู
ลงหรือเปล่าตรงนี้มีแฉลงหรือเปล่า
อ้าวข้างห้องมีข้างหลังมีห้องคนอ้าว
ไหน
กูกลัวใครได้ลงรับกูทีได้ปะ
ชิบหาย
ไหนอะ
อ๋อนี่ทุกคนมาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้มันมี
แป๊บนึงนะ
ไหน
เข้าได้
เฮ้ย
มันเข้าได้คุณแล้วมานี่
บ้า
ไหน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 
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้แบบกำลังจะเดินหาที่หลบไงอยู่ดีแม่งวาร์ปมานี่เฉย
เฮ้ย เราแล้วพี่หมิวว่ะ
มีห้อง
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปดีกว่า
พี่รอพี่หมิวมารอพี่หมิวมา
รอพี่หมิว
เราต้องหา crowbar
เดี๋ยวผมขอหาโควตาก่อน
คือกูกลัวมึงไปกันเลยกูอยู่ห้องข้างล่างอ่ะห้องที่มันต้องเอาโคบามาแงะแงะแงะ
แล้ว crowbar อยู่ไหนอะ
อ๋อมีอ๋อแม่งน่ากลัวชิบหายเลยอะการเอา map มาจากไหนวะ
พี่หมิว
ว่ามาจากกูนะกูเขิน
ว้าว
อะไร
มันรออยู่
ดักอะอู้กูไม่อยากลงอะว้ายไม่ไปแล้วตอนแรกมันจะไปตอนนี้ไม่ไปละ
โอ้ชิต เฮ้ยมันเอาผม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 
เอ้ยมันวิ่งไปแล้ว
อุ้ยแต่มันเปลี่ยนคนได้มันเปลี่ยนคนได้เหมือนเมื่อกี้อะอุ้ยการเอาไงดีอะ
มันยืนดักอยู่หน้าบันไดเว้ย
อุ้ยการไม่เล่นเร็วได้ไหม
เอ้าทำไมไม่มี crowbar วะเฮ้ย
วาน แล้ววิ่งไปหามันทำไม ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ชิบหายแล้วมันยืนดักหน้าทางเข้าออกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ดักแล้วไม่ดักแล้วไม่ดักแล้ว
มึงจะให้กูไปไหนเนี่ย ขึ้นเตียงได้มันขึ้นเตียงได้
มาอ้า
มัน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยแสงไฟมันอยู่แสงไฟอยู่
นั่นไงว่าละ
โอ้สุ่มเกิน
ใกล้ๆเราไฟอยู่ด้านขวาเราระวังนะซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวทางซ้ายมันยืนอยู่เอ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง
อะไรอ่ะเฮ้ย
มันฟันคุณแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันฟันคุณแรม
ใช่เหรอเอ้าผมไม่ตาย
ไม่รู้เพราะคุณแรมมี
ดีละ
อ่า
โคบาหรือเปล่า
มันอยู่ขวาโอเค
กูเป็นอมตะเว้ย
ไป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 
ไปเรากลับไปชั้นล่างเลยผมมีชะแลงเว้ย
ให้เอาโคบาฟาดหัวพี่แล้วบอกว่าออกไปอีสัตว์ก็ได้นะ
นี่
นี่หาโคบากูหาตั้งนานนี่
เร็วเร็วคุณแรมคุณแรมเร็ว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 
อาวุธตบผีเว้ย
บอกแล้วมันต้องไปห้องนั้นจริงๆด้วย ใช่
ปะทีโอ้โหชื่อมึงนี่ชื่อจริงมาแต่ไกลเลย
<laughs> เอาเลยเจ้ากล้วย
ไปที่ let's find exit
เย้ได้ กุญแจแล้วเว้ยไปหาทางออกกันเถอะ
ผีด้านหน้าเราด้านหน้าเรา
โอ้
โอ้
ผมเห็นแล้ว
โอ้โหดูมันดัก
นี่อ๋อทางออกไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
ไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นทางที่เราไม่เคยไปแน่ๆ
หรือว่าทางหลังบ้านหรือเปล่า
คือผมจะบอกว่าแมปนี้ก็คือเราหา
ที่มันเป็นประตูเหล็กอะ
โอ้โ
crowbar กันไม่เจอทุก
เออว่า
ห
คนเราเลยแบบว่าต้องเปิด YouTube มาทุกคนแล้วก็แบบยังไงอ่ะมันก็หาไม่เจออ่ะคือมันสุ่มนะครับไม่สามารถแบบเปิด
ประตูเหล็กหรือเปล่า
YouTube ได้นะทุกคนเพื่อแบบความยากน่าจะเป็นความยากของ map นะครับทุกคนยากมากๆนะครับเราจะต้องห
ใช่เราต้องหาเอง
กลัว
าทางออกครับผม
แล้วประตูเหล็กหรือเปล่าที่
ทำไว้
เออ
พี่หมิวพูดอะ
คุณแรมประตูเหล็กอ่ะ
ฮะประตูเหล็กไหน
จำได้ปะด้านล่างอ่ะ
ไอ้ประตูเหล็กที่คุณบอกว่ามันแบบเป็นเหลี่ยมเป็นแบบเหลี่ยมๆ
ห้องใต้ดินอ่ะ ห้องใต้ดินอ่ะ
อ๋อเออว่า ไปติดอะไรเนี่ยเอ้ยผมตัวอ้วนเอาโอเคเดินได้
<chuckles>
นี่ไง
อึ๊บเอ้ยติดผิดทางโอเค
อ๋อนี่ไงอุ๊ย
เอ้ย
Exit down the tunnel
กลัวว่ะ
Exit down the tunnel Let's get out of here รีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่า
เออจริงอุ๊ยกูว่าต้องมี jump scare แน่เลยอะ
โอ้ย ด้านหลัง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 
ซาวอย่างเงี้ย
วิ่งเร็ว
วิ่ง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  วิ่ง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 
<laughs>
โอ้
โอ้รอดแล้วนี่คือ
โอ้
มีแอค
part ที่
ไม่เล่นแล้วนะ
สองให้กูเล่น
สอง
นี่คือบ้านที่สองไอ้สัส
อีกเหรอ
อันนี้มึงจริงจังปะเนี่ยโอ้โฮ
Additional control เอ้ยอันนี้มีให้วิ่งอันนี้มีให้
เฮ้ย
มีให้วิ่ง
วิ่งอันนี้มีให้วิ่ง
เนี่ย
เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย ไอ้เชี่ยกูไม่อยากเล่นแล้วอะโอ
เออมี วิ่งได้จริงด้วย
แล้วคือมึงเข้าใจ้ว่าเสียงตอนมันไล่มันแบบเหมือนดีที่มันกูเล่นเดฟอะไรติ้ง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 นิ่งนิ่งเนี่ย
ไม่เมื่อกี้อะไม่กล้า หันหลังไปเลยอะ
ไอ้พี่อุ้ยเอ้ยมันเอ้ย
อุ๊ยอะไรอะไรอะไรทำไม
โอ้ย
มันทำลายประตูได้
อ๋อเมื่อกี้มันตึบๆๆๆหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้ามันมาก็กดชิปไปเลยนะใส่เกียร์หมาตัวใครตัวมันเลยแล้วกัน
กลัวโอ้โฮ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วชีมันมีแบบปีศาจ
ข้างหน้าผมข้างหน้า
ด้านหน้าเจออะไรไม่รู้แดง
ด้วยอะ
มีตะเกียง
ๆมีอีกแล้วเหรอ
โอ้ยตอนนี้
เจอ
ลองซูม
กี่โมงแล้ว
โคตร
ไปดูดิ
วะเที่ยง
กลัว
เอ้ย
ตัวอะไรอะเฮ้ย
โอ้ยเหมือนก้อนเนื้อเลยอะใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
หวานกลัวเนี่ยอยู่กับฟรีโต๊ะสุดหล่ออย่ากลัวนะ
ใช่ปีศาจ ก้อนเนื้อ
ประเด็น
หนี
หา
โอ้โฮทุกคนอะไม่กล้าเล่น
if you find this note
แล้วอะ อยากออกมากเลยอะ
ถ้าคุณหาโน้ตอันนี้เจอ we stop by the your town เป็นเหมือนกับเมือง
เรามาหาดูนะมัน
เมือง
and I'm
มีอะไร
ลับแล
leaving this note for you to maybe see และฉันทิ้งโน้ตอันนี้ไว้เผื่อคุณจะเห็น
เอาไปได้ บ้าง
Please know that
เราต้องสำรวจเมืองเหรอ
I'm okay หวังว่าคุณจะรู้ว่าฉันโอเค They drop a creature behind and I heard it attached to street lamp มัน drop เหมือนกับสิ่งประหลาดอยู่ด้านหลังแล้วก็ ฉันได้ยินมาว่ามันติดกับ street lamp อะไรวะ
เออไฟทางเนี่ย
ไฟถนนน่ะเหรอ
ไหนวะอันนี้เหรอ
อันนี้เปล่าวะใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
เปิดปิดได้เหรอ
E นี่คืออะไรวะกด E นี่คืออะไร
มัน กด E ได้นะ
กด E เพื่อ
เปิดปิดไง
การเปิดไฟ
อย่าแย่งอย่าแย่งกันดิ
ไง นี่คือเราต้องทำอะไรคุณแรม
มันในเมื่อ
เปิด
ไม่น่าใช่นะเมื่อกี้มันยืนอยู่ข้างบนไฟเลยอะ
มันกด E ได้มันต้องให้เราทำอะไรสักอย่าง
กูเข้าใจแล้วปุ่มซูมเขาให้มาทำอะไรให้เรามาซูมดูไกลๆนี่มันอยู่ตรงไหน
ลองดับไฟดูไหม เออลองดับไฟดูไหมลองดับไฟดูไหม
ใช่ อุ๊ย
ในเมื่อไฟมันติดเราก็ต้องทำให้มันดับหรือว่ามันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไง
<chuckles>
<laughs>
อย่าดีกว่านะ
Explore the town คืออะไรคุณแรม
โอ้ย Explore the town ให้สำรวจในเมือง
อ๋อมีของอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เฮียข้างนอกตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยมันเหมือนเมืองคาวบอยเลยอะ
ไหนพี่
หรือมันให้เรารู้ไว้ก่อนว่าแบบมีที่แอบตรงไหนมั่ง
เมื่อกี้เห็นตัวแดงๆมันมองทางหน้าต่างขึ้นมา
ใช่เหรอวะไหนวะ
<laughs> โอเค
ปีศาจเนื้อไง
ผมจะไม่ออกไป
ปีศาจเนื้อที่มีปีก
เห็นว่าปีศาจตาแดงไม่เห็นมีเลย
ไหนว่าปีศาจตาแดง
ตัวแดงเลยต่างหากอะ
ว้าวหายไปแล้วมั้ง
ไปตากุ้งยิงเหรอวะ
ปีศาจตากุ้งยิง
เราต้องสำรวจในนี้ให้หมดเลยอะ
โอ้แล้วเมืองไม่ใช่น้อย
มันมีให้เราวิ่งนะทุกคนกดชิปได้นะ
มันเป็นเมืองมันเป็นเมืองคาวบอยเลยเว้ยแถวนี้
ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยี่กูไม่น่าเดินเข้าไปเลย
ว้า วเสียงม้าหรือเปล่าแบบ
มันยังอยู่ป่ะเอาหายไปแล้วโอเค
เฮ้ยทำไม
เชี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง
ไฟติดวะ
อ๋อผมคนเปิดเองอะ
อุ้ยเฮียหัวใจกลับมาเป็นห้าแล้วหัวใจกลับมาเป็นห้าแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยหัวใจกลับมา5แล้วเว้ยเฮ้ยรอดแล้ว
เย่เย่ อุ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อแปลว่าหนึ่งด่านจะสามารถผ่านตายได้แค่ห้าครั้งสินะโหโคตรยาก
ใช่แล้วเราก็จะออกเลยโอ้กลัว
<laughs> กลัวทำไมตัวเองไม่ได้เดินนำซะหน่อย
ไม่อยาก ก็ไม่อยากเล่นแล้วมันกลัวเนาะไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ
แอนิเมชั่น
ใช่ใช่ใช่แอนิเมชันมันดีมาก
มันทำบรรยากาศมาได้โคตรน่ากลัวเลยเว้ยบรรยากาศผมให้เต็มเลย
ทำมาเกินเกินเป็นเกม Roblox อะ
แบบผีที่น่ากลัวที่สุดใน Roblox
เออผมไม่คิดว่ามันทำใน Roblox เลยซ้ำภาพ
ใช่
เหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลย
โคตรสวยเลย
ก็คือมันจะน่ากลัวมากถ้าไม่ติดที่การแต่งตัว
เออใช่
เออ <chuckles> มันคือคาวบอยเลยเว้ยบรรยากาศเนี่ย
ใช่
แม่ง
คาวบอย
คาวบอยโคตรชอบเลยย้อนยุคดี
หรือว่ามันจะเป็นปีศาจม้าวะ
เมื่อกี้มันดูไม่ใช่ม้านะ
เออ <chuckles> เมื่อกี้เห็นอะไรอะ
<laughs> เห็นเป็นปีกอะเหมือนเป็นแขน
เหรอ
เหมือนหลุดมาจาก Stranger Things
ยาวๆเลยแล้วเป็น เนื้อหมดเลย
เหมือนโบสถ์เลยนะ
โอ้ยกระตุกจังเลย
เฮ้ย
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
นี่ไงเสียงเหมือนม้าเลย
แดงก่ำเลย แดงไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ม้าเมื่อกี้มันมีหลายแขน
เสียงมันอะเหมือนม้าเลย
ฮิวมังกาซอโฟอาร์ม
ใช่มันกระสอบ
มันมีหลายแขนเมื่อกี้มันมีหลายแขนเว้ยตัวแดงก่ำเลย
อันนี้ก็ขึ้นให้กูวิ่งจังเลยเนาะ
เราสำรวจแถวนี้ก่อนไหมอีกฝั่งหนึ่งของรูปปั้นอะ
กังหันลม
เราค่อยไปด้านหลังอ้าวไปไหนกันแล้วอะ
อุ้ย อ่
อ้าวก็ยังกำลังวิ่งไป
เนี่ย
นู่น
อ่ะ
เออสำรวจแถวนี้ก่อนไหม
มันมีเทคนิคนะกดชิปแล้วก็ปล่อยชิปแล้วก็ปล่อยให้มันรีได้อะเทคนิคการวิ่งแบบ
ว่าเราค่อย
จะได้ไม่ต้องเปลืองเยอะเวลาวิ่งหนีผีอะไรเงี้ย
ใช่ๆมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
ไอ้ชั้นสองวะ
ใช่
นั่นดิหรือว่ามันจะมีของแล้วแบบมีเขาเรียกอะไรอะไอ้ cutscene อะ
ใช่ jump scare ด้วย
ใช่แล้วเมื่อไหร่จะถึงวะ
ตบคนในมือก่อนใช่ไหม
มันต้องสำรวจให้หมด
เออหรือมันต้องรอให้เราตายก่อน
เฮ้ยตรงนี้ข้างบนขึ้นได้เปล่าวะเฮ้ยขึ้นได้ว่ะ
มีน้ำเหรอเฮ้ยเจ๋งเอาไว้หนีผีไง
<laughs>
ไม่ใช่มาผีผลักผมตกตายนะ
<laughs> เออแล้วผีมันบินได้อะ
ถ้าตกก็ตายปะ
ไม่รู้ไม่ตายหรอก
ตกตายเปล่าวะไหนผมลองตกดูสิ อ้อไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตาย
ว้าว
เล้าไก่แน่เลยไม่มีหรอก
เป็นผีเขาอะ
หมูไม่ใช่เหรอเออไก่นี่ว่ะแล้วอย่างงี้ไก่
ไม่รู้อะ
ผีไก่กับผีเล้าไก่
ไก่ผีเรา
ไก่
<coughs> ผีเราไก่
ในตะกร้าอย่างงี้มันอาจจะมีของก็ได้ผมลองเดินดูให้ทั่วดีกว่า
เออให้มีส้มสักอันก็ให้กินก็ยัง
เรากินเบอร์เกอร์มาแล้ว
ส้ม
ชาไข่มุกมาละอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของเรา
ไป ไม่มีแล้ว
<laughs>
<chuckles>
บรรยากาศมันพาไปมากเลย
โอ้
มึงมีหลายร้านเนาะ
ได้
หมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าเราหาไม่ทั่วถึงหรือเปล่า
ทั่วถึง เออไอ้ด้านหน้าเราอะ
ก็ว่าต้องสูงสักอุ้ย
เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไง
Inspect the
Inspect
ให้เราซ่อมรถเหรอ
vehicle โอ้
เนี่ย maybe you can fix it
อ๋อมัน ให้หาชิ้นส่วนนี่หว่า
โอ้โห
Oh God
เออแล้วก็ทำรวจบ้านตั้งนาน
แล้วข้าพเจ้าต้องหาเอียงเนี่ยนี่
Let's find
Let's find part อ๋อมันให้เราชิ้นส่วนตามบ้านเลยเว้ยโอ
การเอาอะไรมาวะ โอ้โห้ โอ้ก็คือให้เราแบบไปเดินก่อนแล้วค่อยมาหาทีหลังเนี่ย
เอ้ย เฮ้ย สะพานอย่างนี้มันให้เรางัดลงเว้ยโอ้
ใช่
ยังไม่มียังไม่มาเราต้องเอา
เราต้องหา
ยัง
รถก่อน
ชิ้นส่วนตาม
ไม่ได้
โอ้ประเด็นคือเรายัง
บ้านว่ะ
อ๋อแล้วให้เราขับรถออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไงวะ คือเราสำรวจบ้านก่อนจะมาหารถอะคือมันไม่บอกเรา
อืม
ใช่
ก็ไม่รู้ไงเออ
เออแล้วต้องไปสำรวจอีกรอบแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ว้ายว้ายชิบหายแล้ว
กดชิปกดชิปกดชิป
โอ้
ว้า
โอ้ย
ย
มันแดกหัวหวานที่รักคุณแม่มันตามผมมันตามผมมันตามผม
ตายเลย
มันไล่มันไล่มันไล่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเร็วมากโอ้ย
ไอ้ผมเจอแล้วอุ้ย กุญแจ
ทำไมแถวนี้ไม่เจอเลย
สวย
หายากว่ะ
อืมกลัว
หายากมากเลยหายากมาก
บ้านนี้ยังไม่มาโหที่รักอยู่กับเขาแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เออแกน่ากลัวกว่าผีอีก
ถ้ามันกินผมมันต้องอร่อยแน่เลยผมมีทั้งกล้วยมีทั้ง
ตี
ลาลี
เอาไอ้ที่บ้านนี้มีเหรอเอานี่ไงเจอละ
บอย
เย่ในที่สุด
เจออะไร เจออะไรเจออะไร
เก็บยังไงดีวะ
กดคลิกไง
แบตเตอรี่
เจอแบตเตอรี่โอเคเลย
มันบอกมีผีตรงนี้จ้าอะไรเงี้ย
อ๋อทางนี้มันเข้าด้านละด้านข้างได้
ใช่ที่ผมบอกไงว่าต้องเช็คดี
กูก็ เออ ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังอยู่บ้านที่เก็บแบตเตอรี่อยู่เลย
ๆเดินมาเลย
กลัว
มันไม่อยู่แถวนั้นน่ะ
ไม่รู้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะแล้วคุณแรมเพิ่งมาตายข้างหน้าแล้วเมื่อกี้
<laughs> เหลือยางนี่เหลือแค่ปิดโต๊ะใส่ใช่ไหม
มันจะอยู่นี่ใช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 ่
ไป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 เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
แป๊บนึงผมรอกูเริ่มโดนก่อน โอเคเอา
ชิบหาย
เอาเหลือสองแล้ว
โอ้มากู
ใส่เลยการใส่เลยอุ้ยเชี่ยเสียง
ไม่นะ
ได้แล้วไอ้
แล้วไงต่อทำอะไรได้
รอ ก่อนหวานวิ่งเข้าโบสถ์มาเร็ววิ่งเร็วมาเร็วเข้าโบสถ์ไปเข้าโบสถ์ไปเลยเขาลอยเข้าไป
นะ
พอแล้วพอแล้ว
ดิ กูตาย
ติดอยู่ในโบสถ์อะ
อยู่ตรงคุณแล้วมั้งอยู่ตรงคุณแล้วมั้งอ๋อมันไปแล้วมันกลับไปแล้วเอามันไปที่ไหนวะเอ้ย
ใช่ มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ใกล้
อุ้ยการมันเอาแก ว้าวว้ามันเอา
เอ้ยหมดเลยมั้งเนี่ย หมดเลยมั้งเนี่ย
อย่าตายนะ
กูสาห์วิ่งหลบแล้วแม่ง โอ้แล้วกูตายอีกสองรอบนี่กูตุยเลยนะ
ผมก็เลย
ไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย
โอ้ยหนึ่ง
เฮ้ยใครก็ได้เปิดไฟหน่อยไปเปิดไฟเปิดไฟ
พี่ปิดไฟพี่แล้วกำลังจะปิด
พี่เปิดไฟแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ปิด
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว มันวิ่งมาตามผม
เปิด เปิดแล้ว
มันปิดไฟตรงโบสถ์มันวิ่งกลับไปหาพี่หมิวผมเปิดไฟตรงโบสถ์เปิดไฟรอบนะเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออเปิดไฟเลย
มันหาพี่หมิวมาหาพี่หมิว
เปิดไฟตรงนี้เปิดไฟตรงนี้เอ้ยเชี่ยปั๊มปั๊มปั๊มเปิด
มันนั่น
เออต้องปั๊มต้องปั๊มอย่างนี้ต้องปั๊มอย่างนี้อย่าให้มันกลับมาที่สะพาน
มัน ไปหาพี่หมิวอีกรอบไปหาพี่หมิวอีกรอบผมเปิดตรงผมมาเปิดตรงผมอีกรอบ
เอ้ย
เอ้ยขึ้นมาบนรถขึ้นมาบนรถขึ้นมาบน
ถ้ามันเพลง
อ้า กูตาย
<laughs> พี่หมิวมาสำเร็จแล้วมาสำเร็จแล้วมาสำเร็จแล้วผมได้เหรียญแล้วเนี่ย
โอ
จ้บ
โอเคครับทุกคน ก็นะครับสำหรับ map TRESPASS นะทุกคนก็ไปเล่นกันได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้นะผมนะมันก็มี2 chapter ครับ
แบบนี้โคตรน่ากลัว
ครับผม
โคตรน่ากลัวจริง
มันเป็น map ที่ใช้สมองนะ ก็จากที่การเล่นนะมันแต่ว่าเราแบบไม่ค่อยรู้อะไรกับ map นี้ไงเราก็เลยมาเล่นครั้งแรกแบบเล่นมั่วๆทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าที่โยเกนขอบคุณแรงขอบคุณพี่หมิวด้วยนะครับผมขอบคุณหวานด้วยขอบคุณครับ
ๆนะครับ
เย้